อะไร
เพื่อห้ามใครเหยียบไม่ได้แค่หนามทั้งคู่
บัดดี้ถ้าวันนี้เก็บออกนะบัดดี้จะไม่มีคนคุยแล้วนะ
นี่น้ำแข็งกางเกงตัวเท่าไหร่ ที่ขาด
ไม่เอาอ่ะพี่
เออ
บัดดี้ก็พูดอย่างเงี้ยตลอดบัดดี้ไม่เคยแบบ ใช้ชีวิตในวันวันหนึ่งอยู่กับบัดดี้ตัวเอง อย่างคุ้มค่าบัดดี้ไม่เคยสนใจ
สนใจครับสนใจก่อนนอน
สนใจก่อนนอน
เมื่อวานก็คุยอยู่ที่ผมแค่
แล้วเกมไม่พูด ให้บัดดี้เอานมมาให้บัดดี้ก็ไม่เอาขึ้นมาหรอก
ตัวแค่ ให้ทุกคืน ให้มา2 คืน
เกมชื่ออะไร
โอเค
ชื่ออะไร
ไม่ใช่
เกมชื่ออะไร
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ไอ้บอสที่ป้าตายเลย
พี่บอสเด็กเลย พี่เกฟก็เหมือนแม่
เรียบร้อย แม่แบบผมบอกผมแม่แบบสติไม่ค่อยดี
แต่สวย
ไม่จริงๆ
เกฟถ้ามีลูกจะสอนลูกให้เป็นยังไง
ให้เป็นคนไง
ถ้าเกมมีลูกเหรอเกมก็จะตามใจ
แบบไม่บังคับให้ลูกว่าเป็นยังไง
ตามใจแบบ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะ จะได้ของหนึ่งอย่างที่แบบเป็นชิ้นใหญ่เดือนหนึ่งนะเดือนหนึ่ง
ใหญ่นี่ใหญ่ประมาณไหน
ซื้ออะไรก็ได้ซื้อได้หมด
รถหรือว่าอะไร
บ้านอย่าเพิ่งสิยังเด็กอยู่
จะบ้าเหรอ
เอาของที่มันแบบ
ถ้าสมมติมือถืออะไรเงี้ยหลักหมื่นอะไรเงี้ยเหรอ
เออได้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 
ไม่กลัวใช่ไหม
ให้ทุกเดือนอะนะ
ทุกเดือนเลยเหรอ
เป็นแอร์เป็นแอร์ ก็เก็บเป็นแอร์
แอร์กี่แอร์โฮสเตส
ไม่เกี่ยว
ก็ดูกัน
เดือนนี้ขอมือถือเดือนหน้าขอคอม
ทำไมต้องตามใจ
ได้
เดือนต่อไปขอแอร์
ได้
โอ้แอร์เครื่องเดียวในบ้านได้เลยเอาที่เครื่อง
เก็บเป็นแอร์ไงเก็บต้องตามใจลูกให้อยู่กับลูกเก็บเป็น
พอลูก 10 ขวบของกี่อย่างมา100 กว่าอย่างเต็มบ้านเลย
แล้วก็จะต้องแบบคัดเลือกพี่เลี้ยงที่มาเลี้ยงลูกเก็บอะ
ไม่มีพี่เลี้ยงเลยเหรอ
มีต้องมี
นี่วันลูกนอนเกาตีนรอเดือนหนึ่งเอาของ
อืม
ไม่ทำอะไร
เออ
ไม่ได้ แล้วก็จะส่งลูกไปเรียน
ลูกเก็บก็คือมันเด็กชั่วเลย
เรียนมารยาทเรียนพิเศษเรียนให้ลูกเรียนดนตรีสักหนึ่งอย่าง แล้วก็ให้เรียนเต้นอย่างที่แม่เขาเก่ง
ทำไม
เออ
ทำไมไม่ให้ความอบอุ่นกับลูก
ก็เป็นแอร์ไงหาเงินให้ลูกอยู่เนี่ย
เออ
เคยได้ยินไหมว่าเลี้ยงลูกด้วยเงินน่ะมันไม่ดี
แน
โอเค่โอเคเดี๋ยวรีบมา
ต่อให้ไม่มีตังค์แต่ว่ารักลูกแบบดูแลลูกมันยังดีกว่าคนที่เลี้ยงลูกด้วยเงิน
ใช่
น่า
พี่ขอเกิดมาบ้านจนแต่ครอบครัวอบอุ่นดีกว่า
ดูกัน
ใช่ จริงๆนะ
โอเค
เพราะฉะนั้นเกิดมาบ้านจนบ้านไม่จนไม่ครอบครัว
ปูจู อยู่กับเกสนะตลอดเวลา
แต่บอสถ้าเมียบอสเป็นอย่าง บอสจะบอกอะไร
บอกเลย
พูดจาแบบ
บอกว่า
ถ้าสมมติภรรยาบอสเป็นอย่างเงี้ย
คุณก็ไม่ต่าง
แล้วบอสจะสอนลูกอีกแบบป่ะหรือว่าจะสอนเมียเอ้ยจะสอนภรรยายังไง
เลี้ยงลูกเหรอเลี้ยงตัวเองไม่รอดเลย
ไอ้บอสก็เดิน มันอารมณ์
เฮ้ยแบบเคย
ลูกเรียกพ่อครับ
แต่ว่าเกมอะจะแบบพออายุ30จะเลิกเป็นแอร์แล้วใช่ไหม
อ่ะถ้าไม่ได้เป็นตอน29
เฮ้ยหรือว่าเป็นแค่แบบมีเงินสักหนึ่งก้อนใหญ่ๆแล้วก็จะเลิกเป็นแอร์แล้วก็จะกลับมาเป็นเปิดร้านที่อย่างที่บอกที่แบบ
อ๋อแล้วก็จะได้ดูแลลูกอย่างใกล้ชิด
ใช่แล้วก็จะ เป็นดีไซเนอร์ใช่เป็น
แต่ว่า จริงๆ แสดงว่าเกมก็ต้องแต่งงานตั้งแต่25อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ต้องแต่งเร็ว คือจะแต่งช้าเพื่ออะไร ยังไงก็ต้องแต่งอยู่แล้ว
แต่25เป็นแล้วเป็นแอร์แล้วสามีคงอยู่เลย
เฮ้ยไม่เอาเป็นแอร์ก่อนเป็นแอร์ก่อนให้จบก่อนทุกอย่างจะต้องจบก่อนแล้วก็ เป็นแล้วก็จะเป็นดีไซเนอร์ใช่ป่ะพอเสร็จแล้วอ่ะจบจากเป็นแอร์ปุ๊บเป็นดีไซเนอร์หาเงินก้อนหนึ่ง ขยายกิจการปุ๊
เงินก็เดินหาสามีต่อ
บ ปุ๊บปุ๊บ เสร็จก็แต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้วก็เลี้ยงลูกอย่างเงี้ยแต่ว่า จะต้องเป็นคนที่มีมารยาทพูดจาไพเราะ
พูดจารู้เรื่องด้วย
ใช่พูดจารู้เรื่องแล้วก็จะต้องเต้นเก่งเหมือนแม่แล้วก็บัดดี้
ตรง
ปูจู
เกี่ยวอะไรกับ
แม่มันบ้าไปแล้ว
คือถ้าสมมติว่า แล้วก็จะให้ลูกเลี้ยงหมาหนึ่งตัว จะให้เลี้ยงแมวหนึ่งตัวชื่อว่าอาฟเพื่อเป็นตัวแทนของปูจู
บังคับหมดเลย
ลูกปกติ
แล้วก็จะบอกลูกว่าเคยแบบเกิดมาครั้งนึงเคยเจอคนที่
แต่เจอปุจุ
เคยเจอชูก้า แล้วก็จะให้ลูกเลี้ยงชูก้าด้วยหนึ่งตัว จะต้องมีลูกผู้ชายกับลูกผู้หญิง ผู้หญิงจะต้องเป็นคนเล็กส่วนผู้ชายเป็นคนโต
ผู้หญิงสี่ผู้ชายสี่
เรียนบังคับได้ด้วย
แล้วจะบอกให้ลูกเรียกอาป่ะอาป่ะ
อ่าฮะ
ครับครับ
มันจะช็อตพอดีอะไม่เป็นไร
แล้วก็จะให้ลูกมาประกวด AF อย่างเงี้ย
ตอนนั้นคงเป็น AF ประมาณ
ตอนนั้นเอฟ
AF 100แล้ว
3 AF เขาจะมีถึงกี่เรื่อง